สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลงทะเบียน Line นะครับด้วยอีเมลและรหัสผ่านนะฮะเราอาจจะเคยสมัคร Line ด้วยเบอร์โทรไปแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ลงทะเบียนและรหัสผ่านของ Line นี้นะครับ ดียังไงถึงเราต้องไปลงด้วยอีเมลนะครับ เราอาจจะสำรองข้อมูล Line ในภายหลังนะครับ การลงทะเบียนอีเมลนะครับ นี่เราเข้าไปเลยนะครับ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรามากดที่หน้าหลักนะครับ แล้วเราจะเห็นฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นเรามาที่บัญชีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเบอร์โทรเรามีแล้วนะครับ เพราะว่าเราลงทะเบียนนี้ด้วยเบอร์โทรนะครับ แต่อีเมลกับรหัสผ่านเรายังไม่มีนะครับ เราไปใส่อีเมลเลยนะครับ ต่อไปเราต้องใส่อีเมลนะครับ อีเมลนี้ต้องไม่ซ้ำกับบัญชี LINE อื่นนะสมมติว่าเรามี LINE อยู่หลายเครื่องนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะมาลงทะเบียนอีเมลซ้ำกันได้อีกนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบความถูกต้องของอีเมลเราแล้วนะครับ เรากดต่อไปเลยนะครับ และเราต้องไปเอารหัสจากอีเมลตัวนี้มานะครับ
8024.
ใส่รหัสเรียบร้อยจากอีเมลนะครับ ตอนนี้นะครับพอเราใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสผ่านเรายังไม่ได้ใส่เลยนะครับ แต่เขาบอกว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ ดังนั้นเราไปแก้ไขรหัสผ่านของเรานะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ เราควรที่จะตั้งให้แตกต่างจากรหัสอีเมลของเรานะครับ รหัสผ่านนะครับ เนื่องจากผมตั้งเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ เขาไม่ให้ผ่านนะฮะเขาบอกว่าต้อง8 ถึง 10 ตัวนะครับ ประกอบด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก และก็ตัวเลขและก็สัญลักษณ์ด้วยนะครับ ผมลองตั้งใหม่นะครับ นี้นะครับผมตั้งภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็ก และก็ตัวเลขนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้สัญลักษณ์นะครับ ลองดูว่าเขาจะให้ผ่านหรือเปล่านะครับ เขาให้ผ่านแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องการสำรองข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเครื่องเราแฮงเราค้างหรืออะไรนะครับ เราก็อย่าลืมอีเมลตัวนี้นะครับสำรองด้วยอีเมลตัวนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนอีเมลและรหัสผ่านใน LINE ของเรานะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ